สวัสดีครับ
ไอสัตว์พวกมึงเริ่มกันแล้วกูยังไม่เริ่มเลย เอ้ยกูเริ่มละ เฮ้ยไอสัตว์เราต้อง
มีสี่เหรียญ
ปิดเสียงนี้กูอยากได้รับบรรยากาศแบบ
ก่อนอื่นเราต้องหากุญแจก่อนเพื่อนมึงน่าจะเคยเล่นกัน
กูเคยเล่น
เล่นไง
นั่นกูขอลุยนั่นกูขอลูกดอกยาสลบนะ
มึงอย่าเล่นเยอะนะไอ้เหี้ยเดี๋ยว แบตหมด
เฮ้ยสัตว์ฟิกล็อกกูก่อน
ไม่มีเข้าชุมนุมอีก
เอ้ยใครมันจับกูโมกวะละ
เออ เอ้ยเข้ามาตามกูมานี่กูรู้ทุกอย่างของแบบนี้มึงเข้าตามกูมา
โมจัด
เอาไอ้สัสกูพูดจริง
1 บวก 1 ได้
ไหนมาตอนไหนมา
3
เว้นนั่นไหน
บอกเลยแต๋ว
ไอ้เหี้ยใครแม่งโยนกระป๋องวะมึงอยากให้สัตว์
เอ้ยมึงอย่าโยนกระป๋องกันนะเว้ยเดี๋ยวกูหากุญแจให้พวกมึงดู
พลิกตัวอะไรคานตามหลังมึง
มันชื่อแต๋วเว้ยตัวนั้นอะต่อไปนี้มึงต้องเรียกตัวนี้ว่าแต๋วนะ
คานตาม
แต๋วมันจะกัดคนเห็นปะ
ขอให้มันแตก
แต่มันจะไม่ฆ่าเรานะ
ไม่มันกัดแต่มันถ้ามึงโดนมันกัดรอบหลายรอบมันตายมึงตายเลยนะไอ้สัตว์ กูกำลังสำรวจหาของ
กูต้องหากุญแจเพื่อนกูเจอละ
โอ้ยเยี่ยม
เฮ้ยเยี่ยมึงเก่งจังวะ
ก็กูบอกว่ากูรู้ทุกแบบนี้
กูก็เคยเล่นแค่กูอันนี้กูจะสำรวจของลงเปิดห้องไอ้ฟิก
เลขอย่างกูเล่นมาเกือบ 10 กว่าปีแล้วเนี่ย
ไหนว่ามึงอยู่ไหนไอ้ฟิก
กูเปิดแล้วไงตรงเนี้ย
แต๋วมาแล้วเนี่ย
มึงดูอันแรกดิมึงดูอันแรกดิกูกำลังเดินอยู่อะ
เฮ้ยทำไมแต๋วเยอะจังวะมึงดูดิ
เอออีแต๋วมันเยอะเห็นปะเพราะว่าแม่มันคลอดลูกไง เออ อ่ะมึงต้องเปิดประตูใครโดนแดกเปล่าวะ
ติดแล้วเจ๊
หาคีย์การ์ดเว้ย
แม่งไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่กูเจอกุญแจว่ะ เดี๋ยวกูมาเปิดข้างบนให้
ว้า
นี่กูเจอแม่แต่เอ๊ะอัศวินนี่อัศวินแม่งจะฆ่ากูนี่ไงมันอยู่หน้ากูเนี่ยเพื่อน
ดีแล้วเพื่อน กูจะไปเปิดให้เพื่อน
มันดักอยู่ตรงบันไดเลยอ่ะ
ไอ้ตัวเหี้ยนี่มันติดบั๊ก
เอามาอยู่ตรงไอเจดีอ่ะ
ไอ้เชี่ยกูเลยไอ้เชี่ยกูเลย
มึงเข้ามามึงเข้ามาเพื่อน เข้ามาเร็วๆเข้ามาเข้ามากูเปิดประตูให้อยู่ ไอ้ควาย
อุ้ยกูอ่ะโคตรเออ
ก็มึงอ่ะติดประตูไอ้อะ แต๋วเกิน โอ้ยไอ้เจ ล่อมาทำไมไอ้เจกูตายจริงด้วย
ไม่มึงไปเร็วๆมันติดบั๊กอยู่ไอ้สัตว์
กูต้องเปิดประตูตรงนี้ เปิดประตูไว้
เปิดแล้ว
เดี๋ยวมึงล่อมันให้กูนะ
มึงอะมีตังค์ให้กูเนี่ยไอ้สัตว์มึงอะ
เอามึงล่อ
กูมีกุญแจ
มันให้มึงล่อให้กูหน่อยมึงล่อมันมาตรงนี้มา
อุ้ยเชี่ยเฮ้ยไอ้ฟิกไอ้ฟิก
มึงล่อลงไปเลยมึงล่อลงไปมึงล่อลงไป
โอ้ยยัดแม่มึง
กูกำลังดูตูดอัศวินอยู่เนี่ยแม่ง
เอ้ย ไอ้เจดี
อัศวินตามกูอัศวินมากับเรามา
เจดี
เอามึงมาเปิดเคาน์เตอร์ดิเอาไอ้สัตว์
กูจะเปิด นี่ไงเปิดแล้วกูได้คีย์การ์ดแล้วเจกูจะตายปะวะ
ตาย
ตูดอย่างขาวเลยเฮีย
ตายปะวะ
ไอ้เชี่ย
ตาย
กดติดตาม
นั่นไหนบอกเซียนนะ
กูเปล่าวะ
มันตามมึงอะ
โอ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ พวกมึงลงไปข้างล่างกันเลยพวกมึงลงไปข้างล่างกันเลยเห็นกูไหมอ่ะ
กูเอง
กูอยู่ตรงเนี้ยทุกคนลงมาลงมา
ไอ้เป็ด
ลงมาลงมา
ล่อนะพี่อะไรหน้าเขาเหมือนพี่เต้เลย
ไอ้สัตว์แล้วแม่ง
เต้ไปเยอะอะ
ปิดประตูขังกูเหรอพ่อมึงเหรอ
ตายไหมเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
ลงมาดิ
ลงมาเลยลงมาเลยเพื่อนลงมา
กูเกือบตาย
ไอ้จี
ลงมาเพื่อนลงมา
ไอ้จีไอ้จี มันปิดประตูขังมึงอะ
เหี้ย
เจ๊เข้ามาเจ๊เข้ามา
เอาทุกคนกูเปิดประตูให้แล้ว มึงออกมาเร็วๆพวกมึงเข้ามาในนี้ไอ้เจเร็วๆเจเข้ามา
อันตราย
ใครมันโป้งเชงโป้งเชงอะไรแบบนี้
ใครไม่โยนที่อะไรวะมึงโดนเก
มึงเปล่าวะ
ไม่ได้ยินมันกูปะ
อ้าว
ไม่ได้ยิน
ใครว่าชื่อกู อ๋ออีแต๋วมาโอ้ยเครื่อง
แม่งไอ้สัตว์เหมือนกูเล่นอยู่คนเดียวแม่งพวกมึงหายไปไหนก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
อีแต๋วหรืออัศวิน กูได้ลูกดอกยาสลบโคตรเยอะเลยนะแต่กูยังไม่เจอปืนยาสลบอีแต๋ว
อย่าไปข้างหน้าข้างหน้ามีแต๋วแต๋วมา
รถอีแต๋วว่ะ
อีแต๋ว
เหี้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยกูเจอกุญแจกูเจอกุญแจ
ตัวใหญ่ไม่อยู่ในกล้องไอ้ปิ๊ก
แต๋วน่ารัก
พวกมึงมีมึงพวกมึงลองคิดดิห้องไหนที่ยังไม่มีที่เปิด ห้องไหนที่ยังเปิดไม่ได้ห้องที่ไหนล็อกอะ ช่วยคิดหน่อย
ฮ่องกง97
เอนะอีนะอีตาคือสือตูตาตูเตได้อี
พวกมึงมาโถงใหญ่ดิมึงตามกูมาเพื่อน
ไปไปไปสัตว์หน้าจอกูเมาอยู่
คีย์การ์ด
ไหนอะไอสัตว์แม่งไม่รอกูเลยไอ้เหี้ย
มึงมาตรงแคมป์ไหนวะเราอยู่แคมป์ไหนวะเพื่อนมึงดูให้หน่อยดิ
ไม่ไหวเลยหนูม่วง
แคมป์4เปิดได้ปะ
มาหนูม่วงตามมานี่
หนูม่วงคือใครวะ
YouTube
มันเปิดได้ปะ
ยิงมั่ว
อ้าว
ไม่นี่ว่ะ
มันอยู่ข้างล่าง ไอ้เจ๊นี่ไอ้สวิตมา
อยากยิงมา
รู้เหี้ยทำไมแยกเดิน
ตรงนี้
เฮ้ยเหี้ยแต๋วมามานี่มานี่
มึงไม่ต้องกลัวไอ้เต่าไม่กัดมึงมึงตามกูมา แอกมายังวะขังแม่งเลยแอกตายไปเลย
เว้ยช่วยกูด้วย
เดี๋ยวกูขึ้นมาช่วยเดี๋ยวกูขอไปเปิดข้างล่างก่อน เจมึงเอามาเปิดคีย์การ์ดอะไรมันนี่
ไอสัตว์กูเจอ bullet ว่ะ
bullet
ไอ้นิดมา bullet
bullet
ไอสัตว์มึง
เฮีย
ตรงนี้
อัศวินอ่ะอัศวินรัตติกาลนะ อ่ะไอสัตว์มันเข้ามาแล้ว ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
เนี่ยกูกำลังไปกูกำลังไป เนี่ยนี่กูล่อมันออกมาแล้ว
ทำอะไรวะ
กูทำเสียงล่อไว้ไงถ้ามึงมีไอ้แบบนะมันจะช่วยล่อได้เว้ย โอ้ยอันนั้นไม่ใช่อัศวินอันนั้นมันตัวอื่นที่มัน
เออว่ะมันเป็นสองขาไม่ใช่สี่ขา
อย่าขึ้นมาแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยใครวะไอ้สัตว์
มีกูอยู่ข้างล่างคนเดียว ว้ายเหี้ยอัศวิน
เหี้ยอัศวิน
อัศวิน